กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็ zhevass รีวิว วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวถุงยังชีพ <laughs> ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าบ้านผมน้ำท่วม อืม แล้วผมก็ได้ถุงยังชีพด้วยนี่เลย ก็มีน้ำดื่มนะครับ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เรามาดูพวกของแห้งกันดีกว่า น้ำดื่มก็สองแพ็ค มีขวดน้อยกับขวดใหญ่ อ่ะโอเคมาดูนะครับ นี่เป็นของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม อืม เยี่ยม ก็มีนมนะครับ หนองโพ ยู เอช ที ไปเลย แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นี่ มาม่าอร่อย แพ็คคู่เหรอ ไม่สิ โอ้มันติดกาวเฉยๆ มีมาม่า มีอะไรอีก โอ้ ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับ ตอนนี้อาจจะเละไปแล้วก็ได้ ปลากระป๋อง อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมไม่เคยเห็นน่ะ ข้าวสวยหอมมะลิ ข้าวสวยกระป๋อง เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย เฮ้ย จริงๆนะผมไม่ได้ล้อเล่น อืม ข้าวสวยกระป๋อง เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ถ้าหากเราไม่สบายนะครับ ก็มียาพาราซาร่าแถมมาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย ทูน่าปรุงรสน้ำพริกผัดนะครับ นี่
เออ
อืม อันนี้ข้าวเหมือนเดิม ไม่ผิดว่าแครกเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะแครกสมใจมาแล้วล่ะ ทิชชู่ มอมาม่า ปลากระป๋องนะครับ ขาดไม่ได้นี่เลยโรซ่า อันนี้ในซอสมะเขือเทศ อันนี้ปลาราดพริกนะครับ แมคเคอเรลราดพริก โอเค อืม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทูน่าปรุงรสน้ำพริกเด็ก อ่ะ เรามาดูถุงต่อไป
โอ้เยอะนะ
เยอะสิ สมัยอยู่ชัยภูมินะ ตอนนั้นน้ำท่วมหนักปีไหนวะห้าสี่หรือห้าเจ็ดเนี่ยแบบท่วมชิบหายอ่ะ ชิบะได้ออกทีวีด้วยแบกแบกถังน้ำอยู่แบบนี้น่ะ มีรถถังมาถ่าย <laughs> อ่า อันนี้น้ำมันพืชนะครับ อันนี้น้ำปลาตาเด็กอ้วน ไม่ใช่เด็กสมบูรณ์นะครับ เด็กอ้วน อืม เขาไม่ได้จ่ายนะครับ อย่าตกใจ
เขาให้
เขาให้นะครับ ไม่พูดถึง
อ๋อเด็กอ้วนเหรอ
อืม แล้วก็ ข้าวสารนะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่
โอ้นี่ได้เยอะ
ไม่ได้เป็นห่อเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่จะแพ็คใส่ถุงพลาสติกแบ่งมา อันนี้ได้เป็นกระสอบเลยห้ากิโลนะครับ
ห้า
โอ้ผมกินได้หลายเดือนนะเนี่ย จริงๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยกินข้าวนะครับ มีแต่ไอโบกับสตังกิน
โอ้โหเยอะจัง
ก็โอเคนะครับอของถุงยังชีพก็มีประมาณนี้ ก็ขอบคุณผู้ใจดีด้วยนะครับ นี่เลย เมืองไทยนะครับ ประกันชีวิตที่ส่งถุงยังชีพมาให้พวกผมนะครับ นี่มันก็มีประมาณนี้แหละ อืม สถานการณ์น้ำท่วมช่วงนี้นะครับ ก็ยังลดไม่หมด บ้านผมถนนบางเส้นยังไปไม่ได้นะครับ ส่วนทุ่งนาก็ยังเป็นทะเลเหมือนเดิม แต่น้ำก็ค่อนข้างลดลงไปแล้วล่ะ ผมก็เอาเจ๊แดงกลับมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับzhevassรีวิว part หน้าแล้วกัน bye สวัสดีครับ